ทำไมช้างป่าถึงขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ดุร้าย จริง ๆ ช้างป่ามันไม่ได้ดุร้ายเสมอไปฮะแต่มันเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณการป้องกันตัวสูง แล้วก็ไม่คุ้นเคยกับคน เลยทำให้มันดูเหมือนก้าวร้าว โดยเฉพาะเวลารู้สึกถูกคุกคามหรือว่าถูกรบกวน ช้างตัวเต็มวัยหนักประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลกรัม ช้างป่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีพลังมหาศาล และหากมันรู้สึกไม่ปลอดภัย มันสามารถโจมตีคนหรือยานพาหนะได้ทันที ช้างสามารถวิ่งได้สูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีหลายกรณีที่คนหรือรถยนต์เนี่ยถูกช้างป่าพุ่งชน กวาดงวง หรือเหยียบจนร่างแหลก ซึ่งแรงปะทะอาจเทียบได้กับรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซึ่งเพียงพอที่จะพังรถทั้งคันได้ โดนเหยียบจังๆบอกเลยว่าแบนแต๊ะแต่แน่นอน ช้างป่ามีเหตุผลหลักๆในการทำร้ายคน เช่น ตกใจที่คนไปเจอแบบกระชั้นชิด หรือส่งเสียงดังใกล้ๆ ปกป้องลูก หรืออยู่ในช่วงตกมัน นิสัยของช้างป่าจะฉลาดและมีความจำดีมากๆ โดยเฉพาะเหตุการณ์ร้ายๆถ้าถูกยั่วยุ มีโอกาสที่มันจะพุ่งชนสูงมาก ช้างป่ามีความเป็นสังคมสูง อยู่กันเป็นโขลง มีจ่าฝูง แต่ขี้ระแวง มีอารมณ์แปรปรวน โดยเฉพาะช่วงตกมัน จะมีอารมณ์รุนแรงและควบคุมไม่ได้ ขี้หวงพื้นที่ ไม่ชอบให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาในอาณาเขต หรือการไปบุกรุกล้ำที่ของมัน เช่นการสร้างถนนหรือฟาร์มในพื้นที่ป่า มันจะอารมณ์ร้ายสุดๆ เพราะนี่คือ God of the Wilderness เทพเจ้าแห่งผืนป่านั่นเองฮะ